แม่เจ้าผู้เว้าม่วนเคยเว้า
อืม
อีปุ้ยเว้าอย่างนี้คือมาจะคือห้องเขาจะเข้านะ
ห้องเพื่อ
เบิดเดือดอยู่ยังนั่นน่ะ มันเลี้ยวหาห้อง
ห้องห้องแม่เจ้าของก็ได้
แม่แม่แม่เอ้ย
ก็ลืมก็ละ แม่มาเด้อกินข้าวเนี่ยถูกเห็ดในมือเนี่ย เออ
เออ กันยังว่าเว้าห้อง
มันนี่มันเด้อเนี่ย
ในโหไม่กินข้าวเด้อเทีย
ไม่ใช่อีกะจีมือน่ะเขาบอกห้องห้องแม่มาเด้อมโนลาเอ้ยกับอีแม่ลูก ให้ทั้งนักมากเลยแม่
เดี๋ยวพี่ว่ามาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อป้าเด้อ ป้าเรียกนี่ยัง
โอ้ ยายจืนสิกินเบิดอยู่บ่นั่น นะสิกินเบิดอยู่บ่ข้าวเจ้า
ของไผของมัน
มีซอยเพิ่นเลยนะ
มันยังไง
เอาอยู่นี่นะนั่งไปยังมาก
เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้วคน
เออมาก็มาล่ะ
มาบ่มากินข้าวบ่
มามา
มาก็นั่งกินเลยเนาะ
แจ้งไว้ให้ละ
อืม
ลูกบ่ได้กินเบิดก่อนลูกกินถ่ายซื้อ
หมู่เพราะว่าบ่ทันอยากแล้วสิห่อไปพุ่น
เอ้า
ห่อดอก
นี่หมูยางมาอยู่ไหน
เอาไปมาแล้วดิ
ปานว่าหมู่เพิ่นหลายกระดอกกระเดียนะโอ้ย ใส่ใส่ทองไผมันแล้วก็แล้วตัวนะ
ไปตรงมันบ่ได้ดอก
ใส่ข้าวเขาเอา
แจ้งกันบ่ได้
เลือกเอา เอาเผือเอาแจว
ว่า ต้องให้กินแก้ว
แม่ปลา เอาใส่ลูดใส่ลูด
มากกว่าเอาเลยให้ผู้เฒ่า นี่เอาเอา
เขา จับที่เขาในตอน
อ่ะเดี๋ยวเอาไป ผู้เฒ่าไป แถวดี
เอาเราอันนั้นเอาไว้ให้ใคร
โอ้ยผ้าเขาขึ้นหน่อยเถอะเฮ้ยคือ
เอาเจ้าเจ้า
ไม่ใช่ อันนั้น วันนี้ไม่ใช่หรอ
วันนี้
ไม่เจ้านี่
ไม่ได้สองคาบเลย
บอกอันนั้นอันใหม่
ตาตาเอาที่เขามาเลย
ของอยากพวกว่าอยาก
เอาอันนี้หลายเลย
วัดบ่
ที่เขา
งานเมื่อกี้
บ้านไม่ให้
ยัง
ไว้จะเช่า
ส่งไว้ให้เขา
เออตัวนี้ผ้าเข้าตัวนี้ไว้ให้พวกนั่นผู้อยากผู้บ่อยากเลย
เต้าหู้อันนี้เต้าหู้อันนี้
นั่นล่ะ
เออ
ก็แน่ไปแล้วพ่อแล้วเล่านั่นน่ะมันพวกใคร
ก็เรียกกันกินโลดอยู่นี่นะ
เออ กินกินแล้วก็แล้วตัวเนาะโอ้
พูดมันเยอะก็ไปเอาไปพูด
กินแล้วเอาไปน้ำนะ
โอ้ยกะจักหยังดอกคือฟ้าวแท้กินแล้วจังเอาไปก็ได้ดอกเนาะ
ขนมพอบ่เว้าแล้วบ่
บ่ต้นบ่นี่
เอาไป
แม่นอยู่บ่
เออเบิ่งเบิ่งเด้อก็จะเหลือ หมดจะเหลือเนี่ยที่
อาหารหลวงหลายอยู่กินแล้วก็จังค่อยเอาไปก็ได้ดอก ไปก็เดี๋ยวก็ ไป ไปอันรักษาหมาอีกได้นั่น
เนี่ยอ๋อ
ห่อไปบ้านกินซ้ำมา
ห่านเห็นบ่ล่ะ
ใส่อันนั้นไว้นะ
ก็จะ
เจ้าอัน
ไปจับ
ไปหอยทุกที่บ่ได้ได้หมามัน
กินก่อน
ว่านเพิ่นก็ห่อไปกันล่ะหมาไปกินล่ะ นี่แล้วแล้วบ่แคนนี่
โง่โง่ว่าจะมากินโง่บ่ หายไปก่อนซ้ำ ห่อไว้ดียุ่มก็สอบเห็น
คอย คอยอยากเว้าอยู่ พากันห่อ
ไปนั่งไปอารักขาบ่ทันได้ลายตัวนั้นเอา
คนตาตาหูมาล่ะตาหูล่ะ เบิ่งเบิ่งย่างโอ้ย อ่า
นั่นละโจ๊กไว้หาละตาเอาไปโลดเออนั่นละแม่น
เอาไปแล้วว่าอยากกินนะ
หอยว่าตำๆเด้อติ๊บเข่าก็ได้มันเอาเบิดเด้อน่ะติ๊บเข่าเลย
มันเข้าวัดอยู่บ่นี่
บ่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 แม่นบ่แม่น
ของใหญ่ซื่นตัวนึงนะตัวนั้นวัด
โอ้ยเจ้าก็ได้อยู่นี่นี่ก็วัดเบิดลาพระเขานั่น
เพราะว่าที่เข้านั้น
เราถามพระเขา ติ๊บเขามันก็มีอยู่น่ะซื้อนั่นน่ะ ซื้อวัดป่าก็มีอยู่นั่นซื้อ เขาก็สิมีซื้อของเขาอยู่
ว่าจงตัวนี้
เออเอาเอาเอาไปรวด ของเขาเจ้าก็มีแต่อันแนวตลับตัวบ่แม่นบ่ จานนั่นก็มีแต่ของวัดนั่นแหล้ว
มากินนี่ มาทำมือมันนะ นั่นได้อยู่
โอ้ กินกิน
เอาแล้วยายงัดเราเราอิ่มแล้วเด้นั่น ย่างไปย่างมาเราอิ่มแล้วน่ะ
ไม่เนาะเฮ้ย
หนาว หนาว
อย่าว่าหนาวแต่คือแต่ว่าที่ละ น้องพอดังไฟใจกูดบ่ได้กินดีจ้ะ
นั่น
เว้าไปอีกละ
จืดแล้วว่าอู้ไปดูกอกดีเขาว่า มันมา
บ่อิ่มก็กินตอนเพลน่ะมันอิ่มล่ะ
เอาอิ่มบัด
นี่เนี่ยเอามาแต่จานนี่
นั่นเด้เห็นบ่นั่น
เห็นบ่เพิ่นใจเขาก็หลายเต็มจานนึง เอาแล้วไปนั่งคน
ใส่ละลาบปลานั่น เอามื้อนี้บ่มีลาบปลาได้นี่ อ่าเอามาให้เขาตุ้ยเนี่ย กินเป็นบ่บ่ล่ะ <laughs> กินกินลาบปลาเป็นบ่บ่นี่ เอามาให้เต้าหู้เลาะตุ้ยเบิ่งเอา
หักตาหูนี่ล่ะแล้วมาผู้เดียวคู่มือแต่เด้ออ่ะจงมาให้พิเศษ
อัน
ยังก็
ผ้า
จกไว้ของหมู่เขาแล้วแบบ
เอ้า เพิ่นเอาไปเดี๋ยวนี้เอ้า
ผ้า ผ้าอาจารย์เก่งเราเราก็กินดิบอยู่คือกันนะ บ่มาให้เราเลยเฮ็ดสุกเบิดเลย จานจานเก่งเราแห่งซอยจุหุ่นตัวเจ้า
ได้กินหลายอยู่
เอาหมงไว้มันดีเด้อยายมาเอ็ด
ว่าว่าของหวานนี่ โอ้ แล้วเจ้าของบ่อยาก
ก็เหลือแต่อันขอกับเสิร์ชบ่แม่นบ่
โอ้แสดงว่า
แล้วแล้วก็ไปน่ะ สามอะสามเกอเพิ่นน่ะ
กินเยอะเลย
บัดนี้เฒ่าก็ไปอีกบัดนี้
ต้องคนกินได้
เฒ่าอยากได้แต่หัวปลาทูแล้วเฒ่าน่ะ <laughs> อยากได้แต่ปลาทูแล้วเฒ่า
แม่นอีหลี
บอกมันหนาวมันกินมาแซ่บมาเจ้าเนี่ย
คนกินเนาะรู้เลย
จนสะบั้น เข้าเข้าไปโดนสะบั้นเบิด
กินน้ำลงไปน้ำหนาว
ไม่ด้วยก่อนเอาไหม เย็นดีๆเดี๋ยวเช้า กินบอก
กินข้าว
จ้ำคนเต็ม
แกงปลากระป๋องน่ะ กินกับข้าวเจ้า ยัด ใหม่ๆนั่นเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดใหม่ๆนั่นน่ะ
ผมมักนี่ก็
โอ้มักแนวนี้ เฮ้ยมักมันๆเต้
มักนั่น
เออเอาเอาเอาสั่น
มักผัก ผักกะหน้าก็ผักอันนี้ละ
แพทย์หมอก็ห้ามกินมันตัว อายุแก่แล้ว
ห้ามมันก็กินคือเก่าหลัก หมอเพิ่นแห้งอ้วน ห้ามกินผัดกินทอดเพราะว่า